สับประยุทธ์ทะลุฟ้าตอนที่ 479 เสี่ยวเยี่ยนมีฝีมือขนาดนี้เลยอย่างนั้นหรือหลังจากกลืนกินเปลวเพลิงเข้าไปแล้วก็สามารถแข็งแกร่งขึ้นได้ถึงเพียงนี้ฝืนใช้พลังวิญญาณแล้วอย่างนั้นหรือข้าก็ว่าแล้วเจ้ากลืนกินเปลวเพลิงได้เร็วขนาดนี้ได้ยังไงกันเมื่อกี้ร่างวิญญาณก็บาดเจ็บแถมตอนนี้ยังฝืนใช้พลังอีกเสี่ยวเยี่ยนเจ้าจบแล้วความรู้สึกที่วิญญาณค่อยๆแตกสลายมันเป็นยังไงล่ะทรมานมากใช่ไหมเผาไขกระดูกควักใจกัดกระดูกเพื่อเด็กนั่นถึงกับยอมจ่ายราคาที่สูงขนาดนี้บังคับหลอมรวมเปลวเพลิงที่ว่างเปล่าเพื่อเพิ่มพลังแต่มันก็เปล่าประโยชน์ยายหนูนั่นถูกดูดจนกลายเป็นศพแห้งไปแล้วแน่ๆจงมาเป็นเครื่องสังเวยให้กับจักรพรรดิเถอะฮ่าฮ่าเจ้าคนโอหังสุนเอ๋อน่ะผู้ปลุกพลังสายเลือดตระกูลโบราณผู้มีเปลวเพลิงอันดับที่ 4 ในรายชื่อเปลวเพลิงแปลกประหลาดนั่นคือเปลวเพลิงจักรพรรดิเผาผลาญฟ้าเป็นผู้สืบทอดตระกูลโบราณที่มีพรสวรรค์ที่โดดเด่นอัจฉริยะด้านการฝึกฝนที่หาได้ยากยิ่งเศษสวะที่พึ่งแต่การสังเวยเพื่อเพิ่มพลังอย่างเจ้ากล้าดียังไงมาตัดสินนางยิ่งไปกว่านั้นข้าจะยอมให้สุนเอ๋อเสี่ยงอันตรายเพียงลำพังได้ยังไงกัน ราชาทิศเหนือ หุ่นเชิดไร้วิญญาณย่อมต้านทานวิชาอาคมชั่วร้ายของเผ่าวิญญาณได้โดยตรงโชคดีที่พี่เสี่ยวเยี่ยนคาดการเอาไว้ล่วงหน้าให้ราชันทิศเหนือมาปกป้องข้า เสี่ยวอี้และการรับรู้ของพี่เสี่ยวเยี่ยนมีการเชื่อมโยงกันสถานการณ์ข้างนอกต้องวิกฤตแน่ในค่ายกลวิญญาณนี้พลังต่อสู้ของเราถูกดูดกลืนและอ่อนแอลงเรื่อยๆแต่พวกมันกลับสามารถฟื้นฟูพลังได้ตลอดเวลาทำให้ยังคงมีพลังต่อสู้อย่างเต็มเปี่ยมต้องเร่งมือหน่อยแล้ววิชาลับของตระกูลโบราณค่ายกลเพลิงทองเผาผลาญฟ้า พี่เสี่ยวเยี่ยนได้ซื้อเวลาให้ข้ามากเกินไปแล้วราชันที่เหนือเสี่ยวอี้ตามข้าฝ่าค่ายกลเข้าไป สายฟ้าทองเก้าคามเปลวเพลิงดอกบัวมารวิสุทธิ์เปลวเพลิงจักรพรรดิทองเผาผลาญฟ้า ซุนเอ๋อเอาตัวเองยังไม่รอดยังมีใจไปสนใจยายเด็กนั่นอีกอย่างนั้นหรือณทวีปกลางทุ่งน้ำแข็งเขตแดนสวรรค์ คัมภีร์พิษภัยพิบัติตาข่ายน้ำแข็งอาณาเขต ตอนนี้แหละบุกเลยฉวยโอกาสตอนที่หมารับใช้ของพวกหอวิญญาณถูกแช่แข็งทำลายพวกมันให้แหลกละเอียดจะสามารถยืดเวลาการฟื้นคืนชีพของพวกมันได้ ระวังนะนั่นเป็นสัตว์วิญญาณที่ถูกควบคุมโดยเผ่าวิญญาณ โลหิตแยกแปดทิศรับไปซะ นักรบแห่งพันธมิตรทั้งหลายข้างหน้าคือจุดศูนย์กลางของค่ายกลโบราณเผาผลาญฟ้า
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
เอาล่ะครับจบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสัประยุทธ์ทะลุฟ้าตอนที่ 479 480 จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีนะครับส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันอีกทีครับสวัสดีครับ